ก็สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่ L47 นะขึ้นเทรลเลอร์นะ ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงกันแล้ว นะ ตัดหญ้าสวนปาล์มกันอีกแล้วเช่นเคย จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ดูตามไปก่อน พันธุ์อะไรเอ่ยนี่ลืมแล้ว น่าจะเป็นสุราษฎร์7นะดกดีนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยก็ดกทุกพันธุ์นั่นแหละ โอเค แปลงนี้เป็นแปลงที่เป็นดินทรายนะ ใกล้ๆทะเลขนอมเลยทีเดียวเชียว เป็นแปลงที่ดกสุดแล้วนะของในหัว แต่ทลายไม่เยอะนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ดกแต่ทลายไม่เยอะคืออะไรครับเนี่ย เป็นแปลงที่ดกนะครับ แต่ทลายไม่ใหญ่มากนะเหมาะแก่การยกนะครับ ทลายหนึ่งก็ไม่เกิน 40 กิโลสามารถยกได้อย่างสบาย แต่นี่ก็เริ่มหายไปบ้างแล้วนะปริมาณทลายนะ รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์สุราษฎร์7เอ้ยไม่ใช่สิ น่าจะ2นะสุราษฎร์2เพราะว่ามันมีเม็ดเขียวบนมาด้วย โอ้ ตัดถึงดินกันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้า นะหลังจากเราปล้ำตัวกับสกี ดัดแปลงสกีนะปรับตั้งสกี ทำให้ตัดได้ดีขึ้นนะเนี่ยตัดเกือบถึงพื้นเลยนะเนี่ยเกือบถึงดินนะ อีกนิดเดียวก็ถึงดินแล้ว600นี่คุ้มค่ามากเลย นะ แปลงนี้ก็น้ำท่วมขังนะถ้าหน้าฝนเนี่ย หน้าน้ำเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าท่วมเลยนะท่วมหมดเลยนะแปลงนี้เป็นแปลงที่รีโวลุยน้ำบรรทุกปาล์มนะ เพื่อนๆติดตามมาเนี่ย ก็คือแปลงเดียวกันนะ น้ำโคตรเยอะนะ เพราะที่ดินเนี่ยมันลุ่มต่ำ นะบริเวณโดยรอบเนี่ย เขาถมหมดแล้วนะรอบๆแปลงนะนี่ ที่รีโวจอดอยู่ฝั่งนู้นนะรอบเลยนะ ก็คือเขาถมหมดแล้ว ยังแต่ของในหัวเนี่ยที่ต่ำสุดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถมเหมือนกัน นะ ยังจะสูงเลยแหละ แต่ก็มันก็มีข้อดีนะ ผมมองว่ามันเป็นข้อดีด้วยนะครับ ก็คือ เมื่อเราใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยใส่ปูนโดโลไมต์ ใส่โบรอนอะไรพวกนี้นะ น้ำมันก็ ไม่พัดหายไปไหนนะมันก็อยู่ในนี้เลย นะ น้ำจากที่อื่นก็ไหลลงมาที่นี่นะ ขี้วัวขี้ควายอะไรก็เข้ามา <laughs> ที่นี่หมดเลย มันก็ดีนะถ้าใครมองว่าดีมันก็ดีนะใครมองว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันดีเป็นข้อดีซะมากกว่า ครับ เป็นข้อดี ก็คือปุ๋ยไม่หายแน่นอน นะ มันก็ตกค้างอยู่ในแปลงนี่แหละ เผลอๆก็ได้ปุ๋ยเพิ่มอีกนะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยเพราะว่า บริเวณนี้เขาล่ำวัวไว้เยอะนะ โซนนี้เขาเลี้ยงวัวเยอะนะ ทำให้ขี้วัวขี้ไหลมาในแปลงนะครับ แต่บางคนไม่ชอบเนี่ยก็ แล้วแต่เขานะ แต่ผมมองว่าแปลงแบบนี้ผ่านเลยนะ ดูแล ง่ายนะ เมื่อก่อนเนี่ย กะจังหวะใส่ปุ๋ยไม่ทันนะ มันก็ทำให้ไม่มีทลายเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีทลายเลยแปลงนี้นะ เนื้อที่ไม่กี่ไร่นะ แต่ถ้าเรากะจังหวะใส่ปุ๋ยถูกนะก่อนต้นฝนอะไรพวกนี้นะ ใส่ไปก่อนเลยนะ พอหน้าน้ำเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ต้องปรับสภาพดินด้วยนะนี่ มันจะได้ระบายน้ำลงใต้พื้นได้ดีได้เร็วขึ้นนะ เอาไปไหนวะเนี่ย ถ้าไม่ปรับสภาพดินนะ มันก็ทำให้น้ำขังนานเหมือนกัน นะสมัยก่อนที่ไม่ได้ รู้จักโดโลไมต์อะไรพวกนี้ทีนะ ก็คือ น้ำจะขังอยู่เป็นเดือนเลย นะแต่ตั้งแต่รู้จักโดโลไมต์ รู้จักการปรับค่า pH ในดินอะไรพวกนี้นะ เอามาใส่ในแปลงนี้นะทำให้น้ำ รู้สึกว่าน้ำมันโฟลว์ขึ้นนะระบายลงดินได้เร็วขึ้นนะมันก็ขังไม่นานนะ ขังไม่นาน นะ ก็ดันทางปาล์มนิดหนึ่งนะแต่งขอบ แปลงเล็กน้อยนะ นี่ ผมเดาว่าน่าจะเป็นสุราษฎร์2นะแปลงนี้ไม่น่าจะใช่สุราษฎร์7นะครับ เพราะ2กับ7เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะ อ๋อรู้แล้วครับน่าจะเป็น2เพราะว่าทางมันยาวตอนนั้นนี่ ทางเมื่อได้ปุ๋ยเยอะๆเนี่ยมันจะโคตรยาวเลยนะ ยาวมาถึงนี่เลยนะนี่ดูทางนี่ทางมานี่เลยนะ แต่ถ้า7เนี่ยมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับนี่รู้สึกว่าจะปลูก 8.5 มั้ง นะรุ่นเก่าแล้วรุ่นตั้งแต่ในหัวเก่าเลยนะแปลงนี้ นะก็ดูรถไถไปด้วยแล้วก็ ฟัง สาระ <laughs> หรือเปล่าเรียกว่าสาระหรือเปล่านะในการทำสวนปาล์ม นะก็ เพลินๆไม่มีอะไรทำก็ดู <laughs> ไปเล่นๆไปได้นะ ตัวนี้ก็ตัดหญ้าบ่อยหน่อยนะครับ ก็ตัด หลายแปลงเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทุกแปลงนะเพราะว่าบางทีก็ต้องขับเองนะ ถ้าขับเองเนี่ยก็ไม่มีใครถ่ายให้นะ ไม่ได้ถ่ายใกล้นะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปรบกวนการทำงานของเจ้าโชเฟอร์หนุ่มซะเปล่าๆนะก็ดูมุมมองไกลๆไปก่อนนะครับ แหมนี่มันคลิปตัดหญ้าหรือคลิปดันทางปาล์มวะเนี่ย นี่นะก็ตัดเกือบถึงดินกันเลยทีเดียวเชียวนี่ นะบางจุดเนี่ยขูดดินไปเลยนะนี่ ก็มีคนสอบถามว่าใส่ปุ๋ยปาล์มยังไงนะเพิ่งมาดูแลสวนปาล์มนะ ก็ อันดับแรกเลยก็ถ้าเพิ่งมาดูแลสวนปาล์มเนี่ยก็ควรจะตัดหญ้าก่อนนะครับ ตัดหญ้าให้แปลงมันเตียนโล่งกันก่อนนะ แล้วก็ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ <laughs> โชเฟอร์มันถอยมานะตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะปรับดินก่อนนะหรือไม่ก็ ดูว่าดินคุณเนี่ยน้ำมันขังหรือเปล่านะครับ นะ แต่ว่าควรจะปรับดินนะเอาโดโลไมต์หว่านทั่วแปลงเลย นะ ทิ้งไว้สักหว่านหน้าแล้งก็ได้นะหน้าฝนก็ได้นะถ้า แนะนำหน้าแล้งดีกว่านะเพราะว่ามันจะปั่นง่ายนะถ้ามีแทรกเตอร์เนี่ยก็หว่านทั่วแปลงได้เลยนะครับ เราทิ้งไว้สักเดือน นะแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ ก็ตอนแรกก็ใส่18 เอ้ย2100กับ0060ไปก่อนนะครับ ก็ทิ้งไว้อีกสักเดือนนึงถ้าฝนดีนะก็เดือนต่อไปก็ใส่18 460นะ18 460ไปเลย นะก็แบ่งช่วงนะมันกะไม่ได้นะ มันแล้วแต่ฝนตกด้วยนะแต่ถ้าใครมีระบบน้ำใน สวนปาล์มเนี่ยก็ใส่ได้ตลอดเลยนะ ใส่เดือนเว้นเดือนได้เลยนะ ถ้ามีระบบน้ำแต่ถ้าไม่มีระบบน้ำเนี่ยก็ต้องรอ ฝน นะครับ ก็ลองใส่ดูนะหลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่โดโลไมต์ก่อนนะ2100กับ0060นะใส่พร้อมกันได้เลย2สูตรนี้นะครับ นะ แล้วก็18 460นะ ต่อไปก็โดโลไมต์ เฮ้ยไม่ใช่สิ โบรอนนะโบรอนหยอดข้างโคนนะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ400 กรัม แบ่งใส่นะแบ่งใส่2 ครั้งนะแล้วแต่ขนาดอายุปาล์มด้วยนะ ถ้าปาล์ม อายุเยอะๆหรือว่าต้นใหญ่ๆเนี่ย ใส่400 กรัมได้เลยนะครับ แบ่งใส่นะ400 500 กรัมไปเลย ไม่ใช่ใส่ทีเดียว400 ถึง 500 กรัมนะแบ่งใส่นะ ครั้งละ200 กรัมอะไรพวกนี้นะ แล้วแต่ฝนด้วยนะต้องดูฝนเป็นหลักเลยนะถ้าทำสวนปาล์ม จะใส่ปุ๋ยใส่อะไรพวกนี้นะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะ L47 น่าจะเป็นดันทางปาล์ม <laughs> ซะมากกว่า นะนี่ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยดีถ่ายสักหน่อยดีกว่านะ โชเฟอร์มันจะดันไปไหนนักหนาวะเนี่ย พอดีอยู่ใกล้บ้านก็ด้วยนะครับแล้วก็ นะโชเฟอร์ไม่ค่อยพอใจนะ ขยะขยะอะไรมันก็ ลงมาในแปลงนะ นี่ก็คือข้อเสียนะสำหรับ ที่ที่มันลุ่มนะครับต่ำกว่าเพื่อนเลยนะ มันก็มีทั้งขยะมีอะไรด้วยนะครับลงมานะมากับน้ำเลย ต้องทำใจนะ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม